ดังนั้นนักเรียน
เอาละครับมาดูฟังก์ชันต่อไปที่นักเรียนควรจะรู้จักนะ มันคือฟังก์ชันกำลังสอง quadratic function นะครับมันก็คือนี่แหละฟังก์ชันที่มีกำลังเป็น 2เนี่ยนะครับ
OAC ก็หาได้จากอะไร
อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่า
OA
a ต้องไม่เท่ากับ0ใช่ไหมถ้า a เป็น0อันนี้หายไปวะมันก็คือฟังก์ชันเส้นตรงนะครับอ่ะ ฟังก์ชันนี้ กราฟจะมีลักษณะเป็นกราฟ
990ตั้ง
ขอโทษทีครับ
ด้วย52
พาราโบลา
OAC
นะครับ
กลางเท่าไหร่
พาราโบลาพาราโบลาไม่รู้มีรอเรือการันไม่มีนะโอเคนะครับอ่ะ ทีนี้อยากจะบอกไว้ว่าอย่างนี้นะครับ รูปของสมการฟังก์ชันนี้มันคือ ax กำลังสองบวก bx บวก c 3 ตัวนี้ เป็นค่าคงที่ใช่ไหมครับ x เป็นตัวแปร
นี้38 องศา
นะ
ดูสามเหลี่ยม
กราฟลักษณะแบบนี้เราเรียกมันว่า เป็นรูปของฟังก์ชันแบบ
O B เป็นสามเหลี่ยม
ทั่วไป นะครับ รูปสวยนะครับแต่ช่วยอะไรไม่ค่อยได้
สามเหลี่ยมอะไร
เราสามารถแปลงให้อยู่ในรูปนี้ได้นะครับ ผมเขียนเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ f x เท่ากับ
แสดงว่ามุมนี้ก็ต้องกลาง
a วงเล็บ x
ดังนั้นเราหามุม
ลบ
O ได้ไหม
h กำลังสองบวก k ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่า สมการหรือฟังก์ชันรูปแบบ
C
มาตรฐาน การเปลี่ยนจาก รูปแบบทั่วไปมาเป็นรูปแบบมาตรฐานเนี่ยเราจะใช้วิธีการที่เรียกว่าการทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์
38 บวก 38
พูดแล้วอาจจะงงนะเดี๋ยวนักเรียนจะให้ได้เห็น คืออย่างนี้นะครับ
76
กราฟพาราโบลาเนี่ย รูปลักษณ์มันจะเป็นประมาณนี้
ร้อยอะไร
อันนี้เป็น x เป็น y
104
ประมาณนี้นะครับอุ้ย ไม่ค่อยสวยนะ
มุม O กลางเท่ากับกี่องศา
ประมาณนี้จุดนี้
104
หรืออาจจะเป็นกราฟแบบนี้ก็ได้นะครับเปลี่ยนสีหน่อยนะ
กลางเท่ากับ104
ยังไม่เปลี่ยนอีก แบบนี้ก็ได้นะครับนี่นะ จุดตรงนี้เราเรียกว่าจุดยอดหรือจุดวกกลับ ซึ่ง ทั้งสองจุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ x เป็น h y เป็น k โอเคนะครับ การวาดพาราโบลาเนี่ยเราหา2จุดนี้เจอเราก็วาดได้แล้วนะครับ ทีนี้ การหาจุดยอดเนี่ยถ้ามันเป็น แบบมาตรฐานเห็นไหมครับเราจะรู้ h รู้ k สังเกตไหมครับ มันตอบได้เลยแต่ไอตรงเนี้ยครับ มันไม่ได้บอกอะไรโอเคนะเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไป ดูหน้าต่อไปก่อนนะครับ
นั้นลากเตรงจากจุด
อ่ะ
O
ถ้า นักเรียนดูสัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือตัว a ถ้า a มีค่ามากกว่า0นะครับ จะกราฟจะมีลักษณะเป็นอะไรครับพาราโบลา หงาย เห็นไหมหงายนะ
ตาม90องศา
ถ้า a น้อยกว่า0นะครับ a น้อยกว่า0ก็คือเป็นลบอะครับตรงนี้ต้องเป็นลบ a เนี่ยเนาะคือ a น้อยกว่า0มันก็จะเป็นพาราโบลา คว่ำ โอเคนะครับดูตรงนี้ ดูต่อเลยนะครับทีนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้เห็นไหมครับ
รู้มุมนี้กลาง90องศาแต่
ถ้ามันอยู่ในรูปแบบของ
สามเหลี่ยม
สมการแบบทั่วไปอะครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เนี่ย การหาจุดยอดนักเรียนต้องจำสูตรนี้ไว้ครับ h เท่ากับลบ b ส่วน 2a k คือ 4ac ลบ b กำลังสองส่วน 4a จำไหวไหมครับถ้าไม่ไหวเราใช้วิธีเปลี่ยนให้มาเป็น รูปแบบ มาตรฐานนะครับโดยใช้วิธีกำลังสองสมบูรณ์กำลังสองสมบูรณ์คือยังไงครับ หน้าบวกลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้ากำลังสองบวกลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองอันนี้เราพูดกันไปหลายทีแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างเลยนะครับ
100